นี่เรากำลังอยู่ที่ท่าเรือข้ามฟากเฟอร์รี่ไปสมุย เห็นปลาโลมาไหมชื่อ มันหงายท้องเว้ยถ่ายหงายท้องแล้วก็ว่ายแล้วก็งับปลา เหมือนกำลังเล่นอยู่อะ ตอนนี้เป็นปากขวดสีชมพูชมพูอะ ปากขวดเนี่ย
ขอต้อนรับผู้โดยสารเข้าสู่เรือสีชานเฟอร์รี่
ปึ๊บ ไปไหนแล้ววะ
1 ชั่วโมง30 นาทีโดย
สังเกตดีๆจะมีหลายตัวเมื่อกี้มันว่ายเข้ามาใกล้มากเลย นั่นไงนั่นไงนั่นไงไอ้น่ารัก ดูดิอยู่ๆก็มีปลาโลมาเป็นของตัวเองมาแล้วครับมาแล้วครับมาใกล้แล้วครับ ชึบ ดำผุดดำว่าย นี่
และเราให้ความสำคัญกับความปลอดภัยสูงสุด Seachan Ferry and our crews are delighted to be of your service and would like to take you to a memorable journey.
ดำหายไปแล้วอ่ะ โผล่ขึ้นมาใหม่เซ่
ขอความกรุณาท่านผู้โดยสาร
เดี๋ยวเราจะซูมใหม่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ต้องสังเกตขึ้นตรงที่มันเป็นแปลกๆอ่ะ
นิทานคอยดูนะ
ตกลงมา2หรือ3ตัว นี่มองไม่ทัน นี่นี่มาแล้วมาแล้วตีลังกามาแล้วตัวนี้ชอบนี่นี่ชอบโชว์อย่างเงี้ยเอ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 ้ย เท่อะเท่ว้าวโคตรสะใจเลย เฮ้ย เท่ว่ะ
โดยจัดไว้ใต้เบาะที่นั่ง You can find a life jacket
โชว์กันเห็นเลยอ่ะ
ไม่รู้ว่าเป็นเหตุการณ์ปกติของที่นี่หรือเปล่าแต่แบบเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ววุ๊บดำน้ำมา นี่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  มันก็ตามปลานะเพราะปลามันก็เร็วด้วยอ่ะนั่นน่ะไปดูแล้วว้าว
มองไม่ทัน
โอเค
ป้าจอย
ป้าจอยทิ้งหลานเลยอ่ะ